สวัสดีครับ สวัสดีท่านเลขาธิการ ท่านรองเลขา และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ขอขอผมขอสไลด์ขึ้นเลยนะครับ เอ่อ ผมขอกราบขอบพระคุณทางคณะผู้จัดที่ให้เกียรติผมมาให้ข้อคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่อง learning loss นะการเรียนรู้ถดถอย เอ่อ ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็ขอแสดงความชื่นชมกับทาง กระทรวงศึกษาธิการ สพท แล้วก็องค์กรพันธมิตรทั้ง สิบเอ็ด นี่นะครับ ที่มาช่วยกัน จัดการประชุมวิชาการเพื่อที่จะหาทางอย่างที่ท่านเลขาธิการพูดนะครับ หาทางที่จะเรียกว่าชดเชย นะที่จะซ่อมเสริม ส่วนที่ขาดไปนะครับ ผม ที่ตั้งใจมาพูดนี่ก็ตั้งใจที่จะมากราบเรียนว่า ความพยายามของพวกเรานะที่มาคุยกันในวันนี้แล้วก็ที่จะต้องลงไปดำเนินการจริงเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ จะมีคุณค่าต่อเด็กต่อวงการศึกษาเนี่ย มากยิ่งกว่าการสู้กับไป การถดถอยจากโควิดนะครับ ก็หัวข้อเนี่ยหัวข้อเนี่ย ก็มีทั้งหัวข้อที่เป็นทางการนะฮะที่ได้ประกาศไปแล้วนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ผมก็ คิดขึ้นมาเพื่อให้การสื่อสาร ประเด็นเนี่ยชัดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าผมมองไอ้การป้องกันใน การเรียนรู้ถดถอยจากโควิดเนี่ย เป็นเพียงเป็นเพียงตัวแคลกันตัวมา มาปลุกเราอะนะฮะให้ตื่น เรื่อง learning loss นะฮะเรื่องการเรียนรู้ถดถอยนะครับ ผมใช้คำว่า unintended learning loss นะฮะว่าควรจะต้องป้องกันอันนี้หมายความว่า จริงๆแล้วในระบบการศึกษาไทยเนี่ยในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เด็กที่เข้าสู่การศึกษาเนี่ยนะมีการเรียนรู้ถดถอย เกือบจะเรียกว่าทั่วหน้ากันเลยนะฮะโดยโดยเฉพาะยิ่งเด็กใน พื้นที่ ที่ด้อยโอกาสนะในสภาพที่ด้อยโอกาส ทั้งในในเรื่องครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของทางด้านชีววิทยาของตัวเองนะครับขอสไลด์ต่อไปเลยครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหัวข้อนะบอกว่าที่เราจะคุยกันวันนี้นะ มันจะเป็นการเคลื่อนจากการป้องกันในการเรียนรู้ถดถอยชั่วคราวก็คือเกิดจากโควิดเนี่ย นะไปสู่การป้องกันแก้ไขการเรียนรู้ถดถอยเชิงระบบซึ่งหมายความว่าก็เกิดขึ้นแก่แต่เด็กทุกคนหรือเกือบทุกคนอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับต่อไปเลยนะครับ มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า เจ้าโควิดเนี่ย มันมาปลุกให้เราเห็นปัญหาเฉพาะหน้าเราก็ต้องสู้กับโควิดนะฮะแต่ว่าดีกว่านั้นก็คือว่ามันช่วยปลุกให้เรา ร่วมกันเห็นด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเชิงระบบ นะซึ่งเป็นปัญหาระยะยาวของการศึกษานะที่สภาพในปัจจุบันที่ผ่านมานะเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ย เด็กจำนวนเรียกว่าในความเชื่อของผมคือเกินครึ่งนะครับ มี learning loss นะ learning loss มากบ้างน้อยบ้าง นะ เป็นเรียกว่าก่อผลกระทบรุนแรงต่อชีวิตเขาบ้างหรืออาจจะไม่รุนแรงบ้างเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าเกินครึ่งหนึ่งของเด็กไทยทั้งหมดในช่วงเวลา สามสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับผลกระทบจาก learning loss อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมจะกลับเรียนนี่ก็ เป็นการมาให้ความเห็นคร่าวๆในเวลาสั้นๆนะว่าถ้าจะแก้ปัญหาเชิงระบบระยะยาวเนี่ยควรจะทำยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่จะตอบ ตอบคำถามนี้ได้อย่างแท้จริงเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงหลังจากนี้ทั้งวันเนี่ยนะครับผมดูรายการแล้วเนี่ยคิดว่าท่านที่ติดตามแล้วก็ โฟกัสความสนใจจริงจังเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่า ประมาณ ยี่สิบ นาทีที่ผมให้ความเห็นเนี่ยอย่างมากมายนะครับต่อไปเลยนะครับ ผมได้พูดมาแล้วนะครับว่า เด็กไทยจำนวนมากแล้วก็มาเป็นเวลานานมากเนี่ยนะมี learning loss โดยเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ตระหนัก นะ พอมีโควิดเข้ามันก็ก็ก็ต้องขอบคุณโควิดว่ามาช่วยปลุกเราให้ตื่นนะจากที่เรา เราเพิกเฉยหรือว่าไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้นะครับต่อไปเลยนะครับ สาเหตุสำคัญเนี่ยสาเหตุสำคัญถ้าพูดง่ายๆแล้วก็จบได้เลยเนี่ยนะครับก็คือบอกก็คือว่าเป็นเพราะ วิธีการจัดการเรียนรู้ของเราเนี่ย นะ หลงอยู่กับ การให้เด็กได้เรียนรู้แบบผิวเผิน ผิวเผินในที่นี้ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็นเรียกว่า superficial learning นะครับหนังสือเล่มทางขวาซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับโดยเอาชื่อหนังสือไปไปค้นใน Google เนี่ยนะครับ ก็จะได้ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก เว็บไซต์ของมูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับ ก็จะบอกว่าการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีเนี่ย ต้องครูต้องให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ จากผิวเผิน superficial ไปสู่ลึก deep learning นะครับแล้วก็ไปสู่ การเรียนรู้แบบที่ว่าสามารถเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นได้เอาไปใช้ได้แล้วก็ใช้ในสถานการณ์อื่นที่ไม่เคยพบได้ที่เรียกว่า transfer learning นะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะ จะจะบอกวิธีการนะซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเอาใจใส่ก็จะทำได้แล้วก็ ท่านที่จะมาเล่าในวันนี้เนี่ย จำนวนมากเลยเนี่ยก็จะทำไปในแนวนี้แล้วก็ได้ผลอยู่นะครับเอาไปเลยนะครับ หลักการของ การเรียนรู้ให้ไปถึงเป้าหมาย ไอ้ transfer learning อย่างที่ว่านี่นะครับ ที่จริงก็เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็คือการเรียนรู้เชิงรุกหรือ active learning นะครับ ซึ่ง เป็นกระบวนการที่ ต้อง มีการเรียกว่า ฝึก นะซ้อมสมองนะส่วนที่เรียกว่า working memory หรือความจำใช้งานความจำปฏิบัติการเนี่ยกับความจำระยะยาวคือ long term memory เนี่ยนะครับ คือหมายความว่าการเรียนเนี่ยต้องไม่หยุดอยู่แค่ sensory memory นะก็คือว่าเด็กก็ได้เห็นได้ฟังนะได้อ่านอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาสู่ working memory นะแล้วก็สู่เข้าสู่ long term แบบผิวๆซึ่งเดี๋ยวจะฉายให้ดูนะครับ อย่างนั้นเนี่ยก็เด็กก็จะเรียนได้แค่ผิวนะฮะก็จำได้พอจะไปตอบข้อสอบได้นะสอบผ่านได้นะแต่ว่าไม่ไม่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเขาอย่างแท้จริง จะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตอย่างแท้จริงเนี่ย ไอ้วงจรระหว่าง working memory กับ long term memory ในรูปเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นวงจรที่กลับไปกลับมาหลายครั้งนะ การจัดการศึกษาต้องต้องย้ำตรงนี้หมุนตรงนี้ให้ได้นะครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีสามารถจำเรื่องราวจำวิธีการนะแล้วก็จดจำเรื่อง วี เอ เอส เค นะครับ V คือ values นะฮะ ตัวค่านิยมนะครับเป็นการศึกษาเนี่ยต้องสร้างค่าต้องสร้างค่านิยมให้เด็กด้วยนะครับสร้างค่านิยมในด้านการเป็นคนดีเป็นคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเห็นแก่ผู้อื่นอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ A คือ attitude เจตคตินะฮะเจตคติไปในทางที่ดีนะครับที่จริง V กับ A เนี่ยใกล้ชิดกันมากนะครับแล้วก็ S ก็คือ skill ทักษะด้านต่างๆนะฮะ ทักษะทางร่างกายทักษะทางด้านการคิดทักษะทางด้านวิชาชีพทักษะทางด้านอ่านอ่าน คิดเลขอะไรทำนองนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าทักษะแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ knowledge ก็คือตัวความรู้คือมันจะต้องเริ่มจากตัวความรู้นะครับแต่ว่าลงลงท้ายแล้วเนี่ยก็จะจะต้องเด็กต้องได้รับการพัฒนาทั้ง วี เอ เอส เค ซึ่งตะกี้ท่าน ท่านเลขาธิการก็เอ่ยถึงนะครับก็ต่อไปเลยนะครับ ย้ำนะครับว่า active learning นั้นเป็นเรื่องของการฝึกสมอง นะให้ ฝึกเอาความรู้เข้าไปใส่ long term memory นะแล้วก็ดึงเอาออกมาใช้ใน working memory ต่อไปเลยนะครับ ครับ หัวใจสำคัญของ เรื่องที่เราพูดกันวันนี้นะครับแล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดเนี่ยก็คือว่าเด็กเด็ก เด็กเป็นธรรมชาตินะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กไทยนะเด็กที่ไหนๆก็เหมือนกันหมดนะครับมี working memory ต่างกันนะในการ์ตูนนี้ก็ให้เห็นนะครับว่า ไอ้ working memory หลายแขนเนี่ยนะที่จริง ที่จริงไอ้การ์ตูนนี่มันเป็นใน มันเป็นใน octopus นะควรจะมี แปดแปดขาแปดมือเนี่ยนะหรือแปดมือเนี่ยแต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาเอามาแทนไอ้ working memory ซึ่งคนเด็กคนทั่วไปเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยนะฮะคนปกติเนี่ยจะมีประมาณสี่หมายความว่าจำเรื่องราวในเวลาเดียวกันเนี่ยได้สี่เรื่อง นะฮะจะเห็นว่าเด็กคนกลางเนี่ย working memory แกต่ำนะส่วนเด็กทางซ้ายเนี่ย working memory แกจะพิเศษกว่าคนอื่นนะพวกนี้ก็จะเป็นคนหัวไวนะครับพวก working memory ต่ำนี่ก็จะเป็นคนหัวช้านะครับแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ฉลาดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า มีเรียกว่า genius มีคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมากจากการที่ working memory เขา พื้นฐานเขา working memory ต่ำนะครับต่อไปเลยนะครับ นั้นครูเนี่ยต้องตระหนักตลอดเวลาต่อไปเลยนะครับ ต้องตระหนักตลอดเวลาว่านักเรียนของตัวเนี่ย มี working memory ไม่เท่ากันนะครับสไลด์นี้เนี่ยมาจากหนังสือ เล่มสีแดงๆนะครับ ซึ่ง บอกให้รู้ว่าเจ้า working memory นะซึ่งเป็นตัวจับเอาความรู้เพื่อจะถ่ายเข้าไปใน long term memory เนี่ย นะ มันมันเติบโตตามอายุ แล้วก็โตเต็มที่เหมือนกันในผู้ใหญ่เนี่ยตอนอายุประมาณสิบสี่ปีนะครับ สิบสี่ สิบห้า ปีนะ ระหว่างเด็กสี่ขวบกับสิบ สิบสี่ขวบเนี่ย working memory เนี่ยต่างกันประมาณเท่าตัวเลยนะครับ แต่ท่านจะเห็นว่ามีเด็กอีกจำนวนหนึ่งนะครับเส้นประนั่นนะ เป็นเด็กที่ธรรมชาติของเขาเนี่ย working memory ต่ำนะจนอายุสิบสี่เนี่ย working memory แกก็จะต่ำกว่าคนอื่นอยู่เรื่อยไปนะครับ การที่ working memory ต่ำนั้นไม่ได้แปลว่าไม่ฉลาด แต่ว่าแปลว่าเรียนรู้ได้ช้า นะครับแต่ไม่ใช่ไม่ฉลาดนะครับ ก็มีตัวอย่างมีตัวอย่างของสองคนที่เอารูปมาให้ดูเนี่ยคนบนเนี่ยนะฮะ professor Santiago Cajal เนี่ยนะครับซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ ตอนเด็กนี่เรียนหนังสือไม่ได้เรื่องนะครับ นะ แต่ว่าในที่สุดแกก็เป็นหมอนะครับ แล้วก็ทำวิจัยทางด้านประสาทวิทยาก็ได้ชื่อว่าเป็น Father of Neurology of Modern Neurology นะครับ แล้วก็ได้ Nobel Prize ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยยังไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้เล่าไว้ในหนังสือเล่มสีแดงเนี่ยนะครับ ส่วนคนล่างเนี่ยก็คือคนที่เขียนหนังสือเล่มสีแดงนั้นนะครับ Professor Barbara Oakley เนี่ย ประวัติของแกนี่ก็จะ ชัดเจนเลยนะครับว่าเรียนหนังสือก็ไม่เก่งนะจบปริญญาตรีแล้วจบวิศวะนะครับจบปริญญาตรีแล้วก็ต้องไปทำงานในลักษณะที่ค่อนข้างเป็นลูกมือเขาอะไรต่ออะไรเขาเนี่ยนะครับอยู่นานจนนะครับแล้วในที่สุดตอนหลังก็มาเรียนต่อ ทีนี้พอพอเป็น พอเป็นอาจารย์เนี่ยในที่สุดก็เป็นศาสตราจารย์เนี่ยนะครับทางวิศวะนะครับ อย่าลืมนะนี่ศาสตราจารย์ทางวิศวะมาเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับ เออ แกก็จะเล่าประวัติของแกเนี่ยให้เห็นเลยนะครับว่าตอนตอนต้นๆเนี่ยตอนเรียนหนังสือนะรวมทั้งตอนเริ่มทำงานด้วยเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยโด่งดังมากเลยนะครับรูปที่เอามาให้ดูเนี่ยคือรูปที่แกพูดใน TED Talk นะฮะซึ่งมีคนเข้าไปชมประมาณสองล้านวิวนะครับนะแล้วแกก็ยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเล่มขวามือนะครับ Learning เอ่อเอ่อ Learning How to Learn เนี่ยนะครับเอ่อเป็นหนังสือที่ มีชื่อเสียงมากนะครับ และแล้วก็ ลงท้ายเนี่ยก็จะมีออนไลน์คอร์สนะที่เปิดรับ ว่าใครอยาก ที่จะเรียนวิธีเรียนเนี่ยนะก็ไปเข้าเข้าเรียนได้ก็จะเสียตังค์นะครับ มีคนไทยไปเรียนแล้วก็เขียน เขียนบล็อก เล่านะครับน่าสนใจมากเลยนะครับเรียกว่ามีชื่อเสียงมากเลย นะตกลง ไม่เก่งในตอนต้นหัวช้านะครับแต่ว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิตได้นี่คือหัวใจนะครับแต่ที่สำคัญนี่ก็คือว่าแกต้องไม่ถูกทิ้งอยู่ข้างหลัง นะสองคนนี้ก็ต้องถือว่าโชคดีอะนะครับที่เรียกว่าไม่ถูกทิ้งอยู่ข้างหลังก็ก็ก็คนหนึ่งเป็นหมอได้อีกคนหนึ่งเป็นวิศวกรได้นะครับเอ่อเอ่อแล้วก็ลงท้ายเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิต ได้นะครับอันนี้คือผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทาง คนที่เป็นครูเนี่ยนะน่าจะได้ตระหนักตรงนี้นะฮะว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะช่วยเรียกว่าชุบชีวิตเด็กได้เลยนะครับถ้าเด็กที่อยู่ใน curve ล่างเนี่ยนะครับถูกทิ้งเนี่ยนะแกก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นอย่างสองคนนี้นะซึ่งที่จริงในประเทศไทยเราก็มีคนแบบสองคนนี้อยู่นะครับต่อไปเลยนะครับ อ่า สไลด์นี้ก็มาจากหนังสือเล่มแดงกันนะครับ ของ professor Oakley นะครับ เป็นรูปที่ให้เห็นว่าการเรียนนั้นเนี่ยการเรียนนั้นนะเป็นการกระตุ้นสมองให้เกิดเครือข่ายใยประสาทอย่างรูปที่หนึ่งเนี่ยจะเห็นว่า เป็นในการต่อเครือข่ายระหว่างเซลล์สมองนะฮะแต่ละตัวซึ่งมีหลายแขนเนี่ยนะฮะมาต่อกันที่จริงรูปนี้เป็นการ์ตูนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแขนเนี่ยมีเป็นหมื่นแขนนะครับ นะในในความเป็นจริงในสมองเรานะครับแต่นี้ให้เห็นว่ามันต้องมาต่อกันอย่างนี้แล้วก็รูปที่สองเนี่ยทำเป็นในทำเป็นผังให้ดูเนี่ยว่าไอ้ที่มันต่อกันระหว่างระหว่างเซลล์ประสาทไอ้กลมๆแต่ละอันนะคือหนึ่งเซลล์ประสาทเนี่ยนะครับการเรียนรู้เนี่ยเป็นการต่อ ใยประสาทระหว่างเซลล์ประสาทนะนะในระบบเนี่ยแล้วจะเห็นว่ามันจะต้องมีเส้นหนานะในบางในบางการเชื่อมโยง นะอย่างเงี้ยถึงจะเป็นการเรียนรู้ที่แท้จริงนะถ้าเป็นเส้นบางหมดเนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ผิวเผินนะฮะแล้วไม่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้นะฮะ ในรูปที่สามข้างล่างเนี่ยให้เห็นนะครับว่า สี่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  box เนี่ยนะครับ เห็นว่าซ้ายมือสองข้างเนี่ยเขาใช้คำว่า learn it ก็คือหมายความว่าเรียนแล้วก็เรียนรู้แบบผิวเผินผิวเผินนะจะเห็นว่าเครือข่ายใยประสาทเนี่ยเกิดขึ้นน้อยเกิดนะครับไม่ใช่ไม่เกิดแต่เกิดน้อยนะครับ ทีนี้ถ้า link it เนี่ยก็หมายความว่า exercise นะทำให้ มีวงจรระหว่างไอ้ working memory กับ long term memory ซ้ำซ้ำซ้ำนะครับก็คือการทำ exercise การทำโจทย์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะในที่สุดก็จะเกิดเครือข่ายใยสมองอย่างอันทางขวาสุดเนี่ยนะครับอันนั้นก็จะเรียกว่าเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะแล้วก็ความรู้นั้นเนี่ยจะดึงออกมาใช้ได้โดย ไม่รู้ตัวฮะ นะอันนี้คือสำคัญที่สุดนะการเรียนรู้ที่แท้จริงนั้นในที่สุดเนี่ยต้องสามารถดึงความรู้นั้นออกมาใช้โดยไม่รู้ตัวโดยไม่ต้องใช้ความพยายามนะครับนี่คือหัวใจนะครับต่อไปเลยนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีประเด็นที่สำคัญมากนะที่น่าจะได้เอามาเอ่ยถึงเนี่ยก็คือเรื่องการเรียนรู้สองแบบสองโหมด of learning นะครับ ก็คือก็คือ declarative mode กับ procedural mode นะครับถ้าเราไม่ระวังเนี่ยครูก็จะสอนเฉพาะ declarative mode นะอันนี้เนี่ยก็เรียนแค่เรียนเพื่อรู้เท่านั้นนะจำไว้แล้วก็ตอบข้อสอบได้ ถ้าจะให้ได้ แบบว่าเรียนแล้ว ทำได้นะแล้วก็ไปทำในสถานการณ์อื่นได้ก็ได้อีกเนี่ยที่เรียกว่า transfer learning เนี่ยนะต้องมี procedural mode นะครับคือหมายว่าต้องมีการฝึกปฏิบัติต่อไปเลยนะครับ ต่อเลยครับ หนังสือเล่มนี้ก็ชี้ให้เห็นนะครับทำเป็นผังให้ดูนะครับว่า ทางซ้ายมือนั้นนะเป็นสภาพในสมองของ คนฝึกใหม่ผมใช้คำว่ามือใหม่เนี่ยนะครับ นะจะเห็นว่าไอ้ความจำใช้งานที่จับเอาความรู้จากประสาทรับรับรู้ของเราเนี่ย เเวลาจะส่งข้อมูลเข้าไปยังความจำระยะยาวนะฮะนั้นเนี่ยมันจะต้องผ่านไอ้ตัวกลางที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสซึ่งมีมีสองสองสองอันอยู่ในสมองนะสองข้างเนี่ย นะต้องมีตัวกลาง แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฝึกจนกระทั่งดีแล้วเนี่ยการรับความรู้ ที่ความจำใช้งานเอาไปเก็บไว้ในความจำระยะยาวเนี่ยมันส่งตรงได้เลยฮะ และเวลาขากลับเพื่อจะเอามาใช้เนี่ยก็มาตรงเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องผ่านใครนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเท่ากับเป็นการฝึกสมองนะดังนั้นการเรียนรู้ active learning เรียนรู้เชิงรุกเนี่ย ต้องทำให้สมองเนี่ยเกิดสภาพอย่างนี้นะครับแล้วในที่สุดเนี่ยก็สามารถที่จะดึงความรู้มาใช้ได้อย่างอัตโนมัติต่อไปเลยนะครับผมจะต้องไปเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวจะเลยเวลาอันนี้ก็ สไลด์นี้ก็จะให้เห็นรูปในตามในหนังสือเนี่ยให้เห็นว่าถ้ามีการสอนอย่างเรียกว่าอย่างดีเนี่ยนะก็คือครูเนี่ยคอยให้นักเรียนเนี่ยได้ทวนความจำอยู่เรื่อยนะเรียกว่า recall หรือว่า retrieval practice เนี่ยนะครับ เครือข่ายใยสมองมันก็จะค่อยๆแน่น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 มากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนะแล้วก็ในที่สุดก็จะเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ที่แท้จริงต่อไปเลยนะครับ ต่อเลยนะครับ ครับก็ ไอตัว long term memory เนี่ยนะมันช่วยไอไอ working memory ด้วยครับอันนี้คือหัวใจสำคัญนะ นะหมายว่าถ้าคนไหนมีต้นมีทุน long term memory ในเรื่องนั้นๆดีเนี่ยก็จะทำให้เรียนเรื่องนั้นๆเนี่ยต่อเพิ่มอีกเนี่ยได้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 ง่ายได้สะดวกขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไอภาษาที่เคยใช้นะคือว่า prior knowledge นะมันช่วยในการทำให้เราจับ new knowledge เข้าไปเข้าไปสั่งสมเนี่ยได้ได้ง่ายขึ้นต่อไปเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ ที่ อันนี้สรุปเลยนะครับ สรุปว่า learning loss เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปกติในห้องเรียนคุณภาพต่ำนะห้องเรียนคุณภาพต่ำเนี่ยก็เป็นห้องเรียนที่ไม่ได้คำนึงถึงว่านักเรียนนี่มันแตกต่างกัน นะที่จริงแล้วเรื่อง working memory นี่จะมีรายละเอียดเยอะนะครับในเวลาสั้นๆนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ แล้วก็โรงเรียนห้องเรียนคุณภาพต่ำก็ไม่ได้หาทางช่วยนักเรียนที่ working memory ต่ำคือ ไปสมมติมีสมมติฐานว่านักเรียนก็ทั้งชั้นสามสิบคนก็เหมือนกันหมดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ นะ จริงๆแล้วต่างกันอย่างมากมายนะครับเด็กสามสิบคนในห้องเนี่ยไอ้พวกไวมันก็ไวจริงๆนะครับพวกที่ช้าก็ช้าจริงๆแต่อย่าลืมนะครับ ช้าแต่สามารถเรียนบรรลุผลได้แล้วบางคนกลายเป็นผู้ทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองมโหมหาศาลอย่างสองท่านที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับผมมีเพื่อนสมัยเป็นนักเรียนเรียนประถมมัธยมที่จังหวัดชุมพรนะฮะนะเราเป็นเด็กบ้านนอกด้วยกันเนี่ยยังเจอกันอยู่เนี่ยนะอายุแปดสิบแล้วเนี่ย มันตกสองหนนะครับ ฐานะเขาดีกว่าผมจมเลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยให้เห็นว่าการที่เด็กเรียนไม่เก่งเนี่ยไม่ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับว่าจริงๆแล้วชีวิตเขาจะไม่ดีนะครับตรงนี้การศึกษาเนี่ยจะช่วยเขาได้นะครับ ห้องเรียนกับคุณภาพต่ำนี่ก็ไม่ได้จัดการเรียนรู้สองโหมด ไม่ได้เข้าใจการเรียนรู้สองโหมด ที่จัดให้มันเกิด synergy กันนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ ที่จริงก็ active learning ก็ก็คือการการจัดการเรียนรู้ที่ทำให้เกิดการเรียนรู้สองโหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าห้องเรียนคุณภาพต่ำนั้นเนี่ยไม่ได้คำนึงว่าจริง ๆ แล้วเด็กเนี่ยต้องเรียนสาม step นะก็คือจากผิวเผินไปสู่ลึกแล้วก็ไปสู่เชื่อมโยง นะครับ ซึ่งหมายความว่ากระบวนการเรียนการการเรียนรู้นั้นเนี่ยต้องเป็น deep learning ในสมองมนุษย์ก็คือ deep learning เนี่ยเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ นะแต่ว่าจริง ๆ แล้วในสมองมนุษย์เนี่ยก็ต้องการ deep learning ด้วยนะครับ แต่จริงๆถ้าพูดให้ถูกก็คือ transfer learning นะคือ transfer learning ก็แปลว่า เรียนจนสามารถดึง ความรู้นั้นเนี่ยออกมาใช้ได้ ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย <laughs> ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับขอแสดงความชื่นชมกับทั้ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด องค์กรที่มาร่วมกันจัดการประชุมในวันนี้นะครับ ผมหวังว่าการประชุมในวันนี้จะนำไปสู่การสร้างห้องเรียนที่คุณภาพสูง นะแล้วก็สามารถที่จะทำให้นักเรียนที่ working memory ต่ำเนี่ยมีประสบความสำเร็จในในการเรียน แล้วก็ในชีวิตแล้วก็ทำประโยชน์ให้แก่ให้แก่บ้านเมืองให้แก่สังคมเนี่ยได้เหมือนกับเด็กที่มีเอ่อเอ่อ working memory สูงนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ